ช่วงนี้มาติดตามเหตุการณ์ลอบวางเพลิงในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยผู้บัญชาการทหารบกก็ยังไม่ยืนยันเหตุวางเพลิงอบต.2แห่งที่จังหวัดปัตตานีเป็นการก่อความไม่สงบมั่นใจนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดปัตตานีได้เข้าหาหลักฐานที่สำนักงานอบต.ดอนรักและอบต.ปุโละปุโยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีหลังมีคนร้ายลอบวางเพลิงทำให้อาคารสำนักงานทั้งสองแห่งเสียหายทั้งหมดเบื้องต้นพบผ้าชุบน้ำมันเบนซินและท่อนไม้ชุบน้ำมันที่คนร้ายใช้เป็นเชื้อเพลิง ส่วนที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังพันเอกปราโมทพรหมอินทร์หัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์เปิดเผยว่าพลตรีปราการชลยุทธแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาสาเหตุที่เกิดขึ้นและสั่งการให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันได้เน้นย้ำให้หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบพื้นที่เข้มงวดดูแลความปลอดภัยพื้นที่ล่อแหลมพื้นที่เสี่ยงทั้งโรงเรียนสถานที่ราชการและที่ทำการอบต.ในพื้นที่ และที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดภูธรจังหวัดยะลาได้เข้าตรวจสอบถังดับเพลิงที่บริเวณใต้สะพานถนนปนังสตาปะแตบ้านบือราแปะหมู่ที่ 7 ตำบลปนังสตาอำเภอปนังสตาพบเป็นถังดับเพลิงเปล่าเชื่อว่าคนร้ายอาจเตรียมการประกอบระเบิดทำร้ายเจ้าหน้าที่ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือไม่ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามป้องกันอย่างเต็มความสามารถและไม่ขอตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ